สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับเช้าบ่ายนะครับผมงวดประจำวันที่25นะครับเมษายน 2565นะครับหลังจากหยุดมา2วันนะครับผมก็หยุดในวันเสาร์และก็อาทิตย์นะครับผม สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับในวันศุกร์ที่แล้วนะครับวันที่22นะครับก็ถือว่ามานะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับแล้วก็ตัวจับคู่นะครับตัวเน้นนะครับผม ในรอบเช้านะครับผมให้เด่น2เด่น7วิ่งรูดที่2นะครับตัววิ่งรูดนี้หลุดนะครับพี่ๆ นะครับมาแค่ตัวเด่น7นะครับเพราะว่าเลขล่างออก73นะครับผมเน้นไปที่72เลยพี่71 72 74 78มา73ซะงั้นนะครับ ส่วนเลขบนออกมาได้ไงพี่ๆ ตอง3นะครับ33นะครับหลักร้อยอุตส่าห์มาถูกทางแล้วนะครับพี่ๆหลักร้อยนะครับ เสียดายมากๆนะครับผม สำหรับรอบบ่ายนะครับพี่ๆเด่น5เด่น6วิ่งรูดที่6นะครับตัววิ่งรูดนี้มานะครับผม ตัววิ่งรูดนี้มานะครับมาเข้าในตัวกลับนะครับพี่ๆ มาเข้าในตัวกลับก็เป็น6226นะครับ อุตส่าห์เน้น56กับ62พี่ๆดู เนาะ เนี่ยอันนี้ก็ผิดตัวเดียวอีกแล้วนะครับพี่ๆนะครับเลข3ตัวของผมเนี่ยเฉียดไปเฉียดมานะครับผม เฉียดไปเฉียดมานะครับ ครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับผมถ้าใครมีโชคนะครับ สำหรับแนวทางวันที่25นะครับผมก็ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับ สำหรับในรอบเช้านะครับ วันนี้แนวทางแปลกๆนะครับพี่ๆแนวทางเช้ากับบ่ายนี่แปลกๆมันมาตัวเดียวกันนะครับพี่ๆเด่นตัวเดียวกันนะครับ สำหรับในรอบเช้านะครับผมให้เด่นไปที่3แล้วก็0นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ เด่น0นะครับในรอบเช้านะครับ เด่น3เด่น0วิ่งรูดที่0นะครับ เด่น3นะครับ4คู่ก็จะมีนะครับผม3 2 3 4 37 39นะครับผม ส่วนเด่น0วิ่งรุ่นที่0นะครับก็จะมี 03 05 07 แล้วก็09นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้ นะครับส่วนที่จะเน้นให้สลับ4คู่ ในรอบเช้า หลักๆก็จะเป็น03นะครับพี่ๆ07 39แล้วก็32นะครับก็4คู่นะครับที่ผมเน้นให้ ส่วนเลข3ตัวนะครับเลข3ตัว ผมให้ไปที่เลข3นะครับผมก็จะเป็น นะครับ3 3 2นะครับแล้วก็3 0 7นะครับผม ในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆส่วนในรอบบ่ายตัวเด่นนะครับ อย่างที่บอกนะครับวันนี้แปลกๆนะครับในเลขสูตรผมมันเด่นเหมือนกันเลยนะครับในรอบเช้ากับบ่าย ผมให้ไปที่0แล้วก็3นะครับ สายวิ่ง สายลูด ผมให้ไปที่3นะครับในรอบบ่ายนะครับผมให้ไปที่3นะครับ สำหรับจับคู่นะครับเด่น0ก็จะมี02 04 06 แล้วก็09นะครับ ส่วนในเด่น3วิ่งรูดที่3ตัวเด่นก็จะเป็น30 32 37แล้วก็38นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆส่วนที่จะเน้นให้ เด่น0นะครับผมก็จะเป็นใน09แล้วก็04นะครับ ส่วนในเลข3ผมให้ไปที่37แล้วก็38นะครับผมก็4คู่นะครับสำหรับในรอบบ่ายนะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็นในเลข2นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข2นะครับก็จะเป็น204 237นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยหุ้นนะครับหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมก็ขอให้แนวทางมาปังๆมาตัวเน้นๆนะครับแตก3ตัวนะครับเราจะได้บินไปในแนวทางหวย รัฐบาลเวียดนามแล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับผมกับสวัสดีครับ